Birthday to you. Happy birthday to you.
มาเกตเดินแล้ว มาเกต
อาเกสเป่าเค้กเร็ว มาเกส ลูกเลย
ฮะ
เค้กเราเพียบเลย
โอ้วันเนี้ยห้าสิบสี่
อ่ะ อันเนี้ยป๋าชอบแบบนี้ไม่ใช่เหรอ
ห้าสิบสี่ ชอบ อะไรเนี่ย เป่าได้ยังเนี่ย
โอ้ยพร้อมกันสิ
ดูอ่ะชอบอันไหน
เออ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 อวยพรเออ ให้ลูกๆหลานๆเออดำเนินชีวิตไปด้วยดีนะ ให้รวยๆ โอเคอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
เอาไหม
เอา
อันนี้อันนี้นี่นี่
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันร้อน
ดับ ดับแล้ว
อย่าใส่ตู้เย็นนะ